สวัสดีค่ะนักเรียน เราก็ยังอยู่ในหน่วยที่ห้า นะในเรื่องของทักษะการแสดงนาฏศิลป์ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อการจัดการแสดงนาฏศิลป์ไทยในโอกาสต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายของหน่วยที่ห้าแล้ว ในหน่วยนี้ก็จะมีการจุดประสงค์ของเรื่อง การจัดการแสดงนาฏศิลป์ไทยในโอกาสต่างๆ ก็คืออธิบายลักษณะของประเภทของงานในการจัดการแสดงได้ อธิบายขั้นตอนการดำเนินงานของการจัดการแสดงได้ นะคะ มาดูว่าสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงในการจัดการแสดงนาฏศิลป์ไทยในโอกาสต่างๆ ก็คือประเภทของงานก่อนเลย และขั้นตอนของการดำเนินงาน นะคะ ประโยชน์และคุณค่าของการแสดงว่าเราจะได้ ประโยชน์อะไรนะคะในการจัดการแสดงนาฏศิลป์ไทยในโอกาสต่างๆนี้ ประเภทของงานเราก็แบ่งออกเป็น สี่ ลักษณะด้วยกันนะคะ งานพระราชพิธี งานมงคล งานอวมงคล หรืองานเทศกาลต่างๆ มาดูงานมงคลก่อน งานมงคลนั้นเป็นการ สื่อความหมายถึงความเป็นสิริมงคลนะคะ เราก็จะนำการแสดงที่เป็นการแสดงที่มีบทร้องและมีท่ารำของเพลงที่สื่อความหมายของความเป็นสิริมงคล แล้วก็อาจจะเป็น ความสนุกสนานรื่นเริง อย่างเช่นรำอวยพร ระบำเทพบันเทิง ระบำกิจดาพินิหารนะคะ เพื่อให้เจ้าภาพนั้นมีสิริมงคลเกิดขึ้นกับตัวของเจ้าภาพนะคะ งานอวมงคล เป็นงานที่ ไม่ ไม่มีการรื่นเริงนะคะ เป็นงานที่พูดถึงความเศร้าโศกเสียใจนะคะ เพราะฉะนั้นการแสดงนั้นจะจะต้องเป็นการแสดงที่มีจังหวะช้าๆ หรือบทเพลงหรือบทร้องนั้นก็จะไม่สื่อไปในเรื่องของการอวยพรนะคะ ก็อย่างเช่นการรำชุยฉายพราหมณ์ รำพายชุมพล ระบำโบราณคดี อันนี้ก็จะไม่มีเนื้อร้องนะคะ ก็อาจจะเป็นการนำเอาการแสดงชุดเป็นชุดเป็นตอนมานะคะ อย่างเช่นรำย่าหลานตามนกยูง รำพระรอตามไก่ หรือรำหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา นะคะ ก็ตัวอย่างอย่างเช่นรำหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา ซึ่งการแสดงของงานอวมงคลนี้อาจจะมีทั้ง เนื้อร้องบ้างและไม่มีเนื้อร้องบ้าง ตามแต่ขึ้นอยู่กับชุดการแสดงนะคะ ถ้าเป็นงานเทศกาลต่างๆก็เช่น งานที่ภาครัฐหรือเอกชนจัดขึ้นเป็นการอนุรักษ์สืบสานนาฏศิลป์ไทยเป็นการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งผลให้ เศรษฐกิจของประเทศไทยนั้น กระเตื้องขึ้นนะคะการแสดงที่จะนำมาแสดงจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับ วัตถุประสงค์ของงานสถานที่การจัดระยะเวลา ที่เราจะจัดการแสดงฉะนั้นการแสดงที่เราจัดการแสดงมานั้นก็จะแสดงให้ถึงว่าถ้าเป็นการแสดงพื้นเมืองการแสดงประเภทละครหรือมหรสพต่างๆอย่างเช่นรำกองยางก็จะเกิดใน รำกองยาวเราก็จะใช้ในงาน วันสงกรานต์นะคะเพราะว่าจะเป็นการรื่นเริงสนุกสนาน นะคะเป็นวันปีใหม่ของไทย ระบำประทีปสุโขทัย นะคะก็จะใช้ในวันลอยกระทง การแสดงลิเกก็ใช้ในเทศกาลต่างๆค่ะ ขั้นตอนในการดำเนินการจัดการแสดงเราก็จะแบ่งผู้รับผิดชอบออกเป็นสามฝ่ายด้วยกันฝ่ายอำนวยการแสดงฝ่ายจัดการแสดงฝ่ายธุรการ คัดเลือกผู้แสดงให้มีความสอดคล้องกับบทบาทของตัวละครนั้นๆและถ้าเป็นการแสดงประเภทรำระบำฟ้อนเซิง ควรเลือกผู้แสดงที่มีรูปร่างลักษณะใกล้เคียงกันเพื่อความสมดุลในการแสดงนะคะก็ดูถ้า จัดระดับความสูง ให้เหมาะสมนะคะมันก็จะออกมาได้สวยงาม เรียกประชุมเพื่อมอบหมายงานให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆอย่างเช่นมอบหมายในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆก็ให้กับเจ้าหน้าที่ทางด้านเหรัญญิกเป็นคนที่จัดการนะคะหรือมอบหมายการจัดทำฉากก็ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิค เขาจัดการดูว่าเราจะใช้ฉากแบบไหน จัดการประชุมติดตามผลการทำงานของแต่ละฝ่ายซึ่งหัวหน้าจะเป็นผู้รายงานความคืบหน้าอุปสรรคและปัญหาต่างๆให้กับผู้กำกับการแสดงและหัวหน้าฝ่ายต่างๆรับรู้และร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไข ฝึกซ้อมการแสดงก็จะมีการกำหนดการซ้อมย่อยการซ้อมใหญ่ การจัดการแสดงจริงก็เป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญมากที่สุด เพราะว่าทุกฝ่ายจะต้องทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ ส่วนการสรุปและการประเมินผลการแสดง ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ทุกฝ่ายจะต้องมีการประชุมสรุปร่วมกัน และประเมินผลการจัดการแสดง และนำข้อมูลที่ได้มาปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น ในการจัดการแสดงในครั้งต่อไป มาดูว่าการ จัดการแสดงตรงนี้นะคะ เราได้มีการ แบ่งเป็น หมายเลขหมายเลขไว้นะคะ มาดูว่าหมายเลขอะไรอยู่ในลำดับไหนนะคะ หมายเลขหกเนี่ย ก็จะเป็นการจัดการแสดงจริง พอหมายเลขห้าเนี่ยก็เป็นการฝึกซ้อมการแสดง หมายเลขหนึ่งคือแบ่งหน้าที่ รับผิดชอบ หมายเลขสองก็คือคัดเลือกผู้แสดง หมายเลขสี่เป็นการจัดการประชุมติดตามผล การทำงานของแต่ละฝ่าย หมายเลขเจ็ดคือการสรุปและประเมินผลการแสดง หมายเลขสามคือการเรียกประชุมเพื่อมอบหมายงานให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ ประโยชน์และคุณค่าของการแสดง แล้วก็ช่วยให้ผู้แสดงนั้นมีความกล้าแสดงออก ทำให้เกิดความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันในการทำงาน เป็นการช่วยกันอนุรักษ์สืบทอดศิลปวัฒนธรรมของชาติ เกิดความริเริ่มสร้างสรรค์ในการคิดประดิษฐ์ชุดการแสดงขึ้นมา สามารถที่นำไปบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระต่างๆได้ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รู้จักวิเคราะห์ วิจารณ์ การแสดงอย่างมีเหตุผล ช่วยผ่อนคลายในเรื่องของความเครียด ทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินกับไปกับการรับชมการแสดงของนาฏศิลป์ในโอกาสต่างๆ อพอสรุปได้ว่าการจัดการแสดงนาฏศิลป์ไทยในโอกาสต่างๆนั้น เราก็ดูว่าประเภทของงานก่อน ประเภทของงานนั้นก็มีงานพระราชพิธี งานมงคล งานอวมงคล และก็งานเทศกาลต่างๆ ส่วนขั้นตอนในการจัดการแสดงก็แบ่ง หน้าที่ในการรับผิดชอบคัดเลือกผู้แสดง เลือกประชุมนะคะ เรียกประชุมเพื่อมอบหมายงานให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ จัดการประชุมของแต่ละฝ่ายฝึกซ้อม แล้วก็จัดการแสดงจริงสรุปประเมินผลว่าที่เราจัดการแสดงไปนั้นมีข้อบกพร่องหรือมีข้อที่เราจะปรับปรุง เราจะได้นำมาแก้ไขในโอกาสต่างๆ ในโอกาสหน้าที่เราจะมีการแสดงใหม่นะคะ ประโยชน์ที่ใช้หรือประโยชน์ที่ได้จากคุณค่าของการแสดง ก็คือช่วยให้ผู้แสดงนั้นเกิดความกล้าเกิดขึ้น เกิดความ สามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันในการทำงาน เกิดความริเริ่มสร้างสรรค์ เราก็จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ช่วยในเรื่องของความผ่อนคลายความตึงเครียด ให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน รู้จักการวิเคราะห์วิจารณ์การแสดงอย่างมีเหตุผล สามารถนำไปบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระอื่นๆได้ เป็นการช่วยการอนุรักษ์สืบทอดศิลปะวัฒนธรรมของชาติ ให้คงอยู่ต่อไป มาถึงในเรื่องของการมอบหมายงานหรือคำถามในการทบทวนใน หน่วยที่ห้านะ ในเรื่องของทักษะการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ ซึ่ง เรื่องที่เราเรียนก็คือการจัดการแสดงนาฏศิลป์ไทยในโอกาสต่างๆนี้ นะคะก็ให้นักเรียนดูว่าการจัดการแสดงนาฏศิลป์ไทยมีประโยชน์อย่างไรบ้าง นะคะให้นักเรียนตอบคำถามตรงนี้โดยอธิบายให้ชัดเจนออกมานะคะแล้วก็ส่งมาให้คุณครู หวังว่านักเรียน คงจะทำได้เพราะครูได้ ให้นักเรียนศึกษามาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วของหน่วยที่ห้านะคะในเรื่องทักษะการแสดงนาฏศิลป์ นะคะ ขอ ให้นักเรียนทำแล้วก็ส่งมา ให้ครบนะคะ ก็เนื้อหาก็โปรดติดตามเนื้อหาในเรื่องต่อไปนะคะในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ